หลายสื่อดังของญี่ปุ่นลงข่าวใหญ่ว่าทางการของญี่ปุ่นเตรียมนำเข้าคนขับรถบรรทุกชาวไทยเพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนคนขับรถบรรทุกในญี่ปุ่นด้านผู้ว่าเมืองซากะเผยสาเหตุสำคัญทำไมคนไทยถึงมีศักยภาพและมีภาษีที่ดูดีกว่าคนขับรถจากประเทศอื่นๆกลายเป็นข่าวที่ได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยเมื่อประมาณไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสื่อดังของประเทศญี่ปุ่นอาทิเช่น rkb และ เค บี ซี News เขาได้ตีข่าวพร้อมกับทำสกู๊ปถึงเรื่องที่ว่าญี่ปุ่นเตรียมนำเข้าพนักงานขับรถบรรทุกชาวไทยเพื่อเป็นคนขับรถในประเทศญี่ปุ่นโดยที่ rkb เนี่ยเขาก็ได้พาดหัวข่าวไว้ในเว็บไซต์ด้วยนะครับโดยมีพาดหัวข่าวว่ามาตรการแก้ปัญหาขาดแคลนคนขับรถบรรทุกเตรียมรับคนขับชาวไทยเข้ามาทำงานในจังหวัดซากะในโครงการต้นแบบโดยนอกเหนือจากการลงข่าวไว้ในเว็บไซต์แล้วเนี่ยทาง rkb เขาก็ได้ลงคลิปสกู๊ปข่าวไว้ด้วยนะครับโดยในคลิปนี้เนี่ยจะเริ่มจากเป็นภาพที่ผู้ว่าของเมืองซากะเนี่ยเขาได้ทำการแถลงข่าวและรายงานให้กับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่อยู่ในห้องประชุมรับทราบนะครับว่าในงบประมาณของปีนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มเติมงบประมาณเข้าไปจำนวนหนึ่งเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับโครงการต้นแบบที่จะรับคนขับชาวไทยจำนวนสามคนนะครับเข้ามาเพื่อขับรถบรรทุกหลังจากนั้นสกู๊ปเขาก็บอกถึงความเป็นมาของเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับโดยบอกว่าเมื่อประมาณปีที่แล้วรัฐบาลญี่ปุ่นได้เพิ่มอุตสาหกรรมการขับรถยนต์ลงไปอยู่ในรายการทักษะเฉพาะที่จำเป็นสำหรับแรงงานชาวต่างชาติเพื่อเป็นมาตรการในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนคนขับรถบรรทุกในประเทศญี่ปุ่นหลังจากนั้นสกู๊ปนี้เนี่ยเขาก็ได้บอกไว้นะครับว่าบริษัทขนส่งต่างๆในเมืองซากะเนี่ยเขาก็อยากจะรับคนเข้ามานะครับแต่ก็ยังไม่รู้วิธีการที่จะทำได้ทางจังหวัดซากะเขาจึงตัดสินใจเริ่มโครงการต้นแบบนี้นะครับโดยร่วมมือกับทางเอกชนนะครับหลายคนที่ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยอาจมีคำถามว่าทำไมทางการของประเทศญี่ปุ่นเขาจึงจำเพาะเจาะจงที่อยากจะได้คนขับรถบรรทุกชาวไทยมาทำงานซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผู้ว่าของเมืองซากะเนี่ยเขาก็ได้สัมภาษณ์ไว้ในสกู๊ปนี้ด้วยนะครับว่าสำหรับรถยนต์ในประเทศไทยมีลักษณะเหมือนกับประเทศญี่ปุ่นนั่นก็คือพวงมาลัยจะอยู่ทางด้านขวาและใช้เลนซ้ายในการวิ่งรถคนขับรถชาวไทยหลังจากที่เข้ามาในประเทศญี่ปุ่นแล้วจะต้องผ่านการอบรมใบขับขี่ในญี่ปุ่นและอาจจะเริ่มงานได้เร็วที่สุดนั่นก็คือในเดือนเมษายนปีหน้า ซึ่งเมื่อสกู๊ปข่าวนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์นะครับก็ทำให้มีคนญี่ปุ่นจำนวนหนึ่งเลยนะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอย่างความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นท่านแรกเนี่ยได้เข้ามาแสดงความกังวลนะครับโดยบอกว่าขอให้หยุดโครงการนี้เถอะคนที่เคยไปต่างประเทศจะรู้ดีว่าการขับรถในประเทศอื่นๆมีความแตกต่างจากญี่ปุ่นโดยสิ้นเชิงฉันคิดว่าถ้านำต่างชาติมาขับรถอัตราการเกิดอุบัติเหตุหรือบาดเจ็บจะสูงขึ้นความคิดเห็นต่อมานะครับขอให้พวกเขาได้ฝึกกับคนขับรถที่มีประสบการณ์อย่างน้อยก็สามปีก่อนค่อยขับรถเองความคิดเห็นต่อมาคนนี้เหมือนจะไม่เห็นด้วยกับโครงการที่จะเอาคนไทยมาขับรถนะครับโดยบอกว่าฉันไม่ต้องการให้มีการทำโครงการแบบนี้ความคิดเห็นต่อมาคนนี้น่าจะเป็นคนญี่ปุ่นที่เขาห่วงวงการคนขับรถบรรทุกในญี่ปุ่นนะครับโดยเข้ามาบอกว่า นี่มันเหมือนจงใจที่จะปิดฉากวงการเลยถ้าไม่เข้าใจสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมเราถึงขาดคนมันก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้หรอกความคิดเห็นต่อมานะครับเดิมทีจังหวัดซางะก็เป็นจังหวัดที่มีสถิติอุบัติเหตุบ่อยอยู่แล้วนะพอเอาชาวต่างชาติเข้ามาก็อาจจะทำให้แย่ไปกันใหญ่แถมชาวต่างชาติบางคนเนี่ยก็ขับรถอันตรายอีกด้วยความคิดเห็นต่อมาคนนี้เหมือนจะเห็นด้วยนะครับในโครงการที่จะเอาคนไทยมาขับนะครับโดยบอกว่าคนขับรถชาวญี่ปุ่นก็มีที่แย่ๆเหมือนกันไม่เป็นไรหรอกถ้าพวกเขาจะมาทำงานและมีความซื่อสัตย์ความคิดเห็นต่อมานะครับฉันคิดว่าสาเหตุหลักของการขาดแคลนคนขับรถบรรทุกก็คือสภาพการทำงานที่หนักหน่วงและยาวนานและค่าจ้างก็ถูกเกินไปเมื่อเทียบกับเนื้องานสุดท้ายแล้วบริษัทเหล่านี้เพียงแค่ต้องการจ้างคนขับที่มีต้นทุนต่ำกว่าเท่านั้นเองแต่คุณรู้ไหมว่านโยบายนี้อนุญาตให้จ้างคนที่ไม่ได้มีใบขับขี่ที่ออกโดยประเทศญี่ปุ่นแต่ใช้ใบขับขี่จากต่างประเทศด้วยซึ่งมันจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้บ่อยมากฉันคิดว่านโยบายนี้มันแย่เลยละเอ่อความคิดเห็นนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าจากการที่ผู้ว่าเมืองซากะเขาอธิบายว่าจะต้องทำใบขับขี่ของญี่ปุ่นใหม่นะครับถึงจะขับได้ความคิดเห็นต่อมานะครับเดี๋ยวนี้คนขับรถในญี่ปุ่นก็มีทั้งชาวบราซิลชาวเวียดนามถ้ามีต่างชาติอีกก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วแต่ถ้าจะต้องทำป้ายจราจรให้มีหลายภาษามันอาจจะทำให้เกิดความสับสนขึ้นได้ ความคิดเห็นต่อมานะครับผมเป็นคนขับรถบรรทุกขนาด สิบ ตัน อยากให้เริ่มมีการพัฒนาคนในประเทศญี่ปุ่นก่อน และอยากให้มีการจัดการระบบทำงานของคนขับรถให้มีความปลอดภัยและยั่งยืน การปรับสภาพการจ้างงานก็ควรทำให้ดีขึ้นด้วย ถ้าเป็นแบบนี้ คนขับรถในประเทศญี่ปุ่นก็จะมีจำนวนมาก ก่อนที่เราจะต้องหันไปใช้คนจากต่างประเทศ นโยบายที่เรียกใช้แรงงานจากต่างประเทศมันง่ายได้ แต่มันอาจจะผิดเป้าหมายและผิดวัตถุประสงค์โดยสิ้นเชิง ความคิดเห็นต่อมานะครับ แบบนี้พวกนายจ้างก็ไม่ต้องปรับปรุงสภาพการจ้างงานแล้วสิ ครับ นี่ก็คือความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นนะครับ เมื่อเขาได้เห็นข่าวว่าทางการญี่ปุ่นเนี่ยกำลังจะนำเข้าคนขับรถบรรทุกจากประเทศไทยนะครับ เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนคนขับรถบรรทุกในญี่ปุ่นนะครับ ส่วนพี่ๆน้องๆคนไหนที่เป็นคนขับรถบรรทุกเนี่ยและอยากทราบว่าค่าแรงขั้นต่ำของญี่ปุ่นเนี่ยมันมีราคาเท่าไหร่กัน ผมก็หาข้อมูลมาให้แล้วนะครับจากข้อมูลของสำนักแรงงานในญี่ปุ่นกระทรวงแรงงานที่เขาเอาข้อมูลมาจากทางการของญี่ปุ่นอีกทีเนี่ยเขาระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยเมืองซากะมีค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบหก เยนต่อชั่วโมงนะครับหรือถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ สองร้อยยี่สิบเอ็ด บาทณปัจจุบันนะครับเมื่อคูณกับชั่วโมงการทำงานนั่นก็คือประมาณ แปด ชั่วโมงเข้าไปเนี่ยก็จะเท่ากับว่า หนึ่ง วันจะได้ค่าแรงอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด บาทนะครับหรือเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยบวกบวกกันก็ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับแต่ตัวเลขนี้ที่ผมเอามาเนี่ยมันก็จะเป็นค่าแรงขั้นต่ำนะครับส่วนรายละเอียดการจ้างงานและสัญญาหรือ โอ ที และเงินเดือนที่จะให้กับพี่น้องคนขับรถบรรทุกชาวไทยเนี่ยผมก็ยังไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับว่าจะได้เท่าไหร่ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็มองว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเขาเลือกที่จะเปิดโอกาสให้คนขับรถบรรทุกจากไทยได้เข้าร่วมโครงการแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญเลยนะครับและมันอาจสะท้อนถึงศักยภาพของแรงงานพี่น้องคนขับรถบรรทุกนะครับเพราะว่าไม่ใช่แค่เรื่องของพวงมาลัยขวาหรือการขับเลนซ้ายเท่านั้นนะครับแต่มันอาจแสดงให้เห็นว่าทักษะของคนไทยเราเนี่ยโดยเฉพาะสายขนส่งต่างๆเนี่ยมีความน่าเชื่อถือและได้รับการยอมรับในประเทศที่มีมาตรฐานสูงอย่างญี่ปุ่นนะครับแต่แน่นอนล่ะครับว่าความท้าทายมันก็มีอยู่เช่นเรื่องภาษาการขับขี่รถที่ปลอดภัยและการปรับตัวให้เข้ากับระบบของญี่ปุ่นเนี่ยแต่ถ้ามองอีกมุมมันก็คือโอกาสที่ดีเลยนะครับที่แรงงานพี่น้องคนขับรถบรรทุกชาวไทยเนี่ยจะได้เรียนรู้และสามารถพัฒนาวงการขนส่งบ้านเราได้เช่นกันนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วเพื่อนๆคนไหนเคยไปขับรถที่ญี่ปุ่นไม่ต้องเอาเป็นรถบรรทุกก็ได้นะครับเอาเป็นรถธรรมดาการขับรถที่ญี่ปุ่นเนี่ยถือว่ายากไหมครับถ้าใครเคยมีประสบการณ์อย่างไรก็สามารถมาบอกผมในคลิปนี้ได้เลยนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง เอส เอฟ News ของเราด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนอีกแล้วนะครับสวัสดีครับ